ลมแรงชิบหาย
เติมน้ำมันอะไร
91 เต็มถังครับ
จัดข้าวเนาะ
กินไหน จะพักนี่เลยไหมหรือว่าไปอีก
ไปอีกจักหน่อยก็ได้
นครสวรรค์เนาะ นครสวรรค์เนาะ
100 กว่า ชัยนาทเหรอ แล้วเข้าชัยนาทดีกว่า
ได้ สวัสดีครับผม ทัวร์กากากครับผม วันนี้เป็นทริปมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว วันนี้จะไปเชียงใหม่กันครับ ตอนนี้อยู่ที่คลองขุงกำแพงเพชรครับ มาเปิดตัวที่นี่ดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาขับรถอย่างเดียวเลย ก็เดี๋ยวไปติดตามชมว่าจะไปไหนกันบ้าง ไปเลย ตอนนี้ถึง บ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนแล้วครับผม หนาวมาก 17 องศา ต้องจอดกิน น้ำเต้าหู้ร้อนๆนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวหนาวมาก ใกล้จะถึงนะครับ ตอนนี้เหลืออีก 30 โล ถึงจุดหมายเรา ที่จอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ครับผม ไปกันต่อดีกว่า ถึงที่พักแล้วครับผม บ้านรัตนาพร อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีครับผม เช้าวันที่ 2 ตอนนี้ผมอยู่กันที่บ้านพักรัตนาพรครับ ตรงทางขึ้นดอยอินทนนท์ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะขึ้นดอยอินทนนท์ครับ อากาศตอนนี้หนาวมาก 13 องศาครับ แต่ไม่รู้บนยอดดอยกี่องศา ก็เดี๋ยวไปขึ้นข้างบนกันครับไป
จะแยกหรือจะรวมครับ
ใจรวมครับ
ไม่หมายถึงว่าจะแยกบัตรไหมครับ
อ๋อแยกครับ
อยากที่จะรู้ ว่าฉันควรทำอย่างไร อยากที่จะรู้ ว่าฉันนั้นควรจะคิดแบบไหน
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงยอดดอยอินทนนท์แล้วนะครับ เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย 2,565 เมตรครับ ตอนนี้อากาศก็ประมาณ 17 18 19 20 ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ
I don't deserve a thing, and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.
Audio Jungle.